สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมพัฒนากรจากช่อง Free Time with Film นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้องฟิล์ม Canon eos 300 กันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ กล้อง Canon eos 300 นะครับ เป็นกล้องฟิล์ม SLR จากประเทศญี่ปุ่นนะครับผลิตช่วงปี 1999 ถึงปี 2002 น้ำหนักเบา เลนส์ที่ติดมาเลนส์ kit นะครับ เป็น 28 29 ขออภัยครับ เป็น 28 90 บบ สามารถเปลี่ยนเป็นเลนส์ที่เป็นรุ่นใหม่ได้นะครับ โดยให้กดปุ่มนี้แล้วเลื่อน แล้วดึงเลนส์ออกมานะครับ สามารถโฟกัสได้ทั้งแบบ auto และ manual นะครับ โดยกล้องตัวนี้จะใช้ถ่าน CR2 และมีระบบวัดแสงในตัวนะครับ ซึ่งเหมาะมากๆสำหรับคนเล่นฟิล์มนะครับ หรือเพิ่งหัดเล่น วิธีใช้ manual focus ให้ปรับสวิตช์ไปที่ M นะครับ แล้วก็ให้หมุนวงแหวนโฟกัสตรงด้านหน้า ถ้ามันชัดเมื่อไหร่เราก็ถ่ายได้เลยนะครับ สิ่งที่ปรากฏในจอ display นะครับ 1. ค่า shutter speed 2. ค่า f รูรับแสงนะครับ 3. จุดโฟกัส 4 คือจำนวนฟิล์มที่ยังถ่ายได้นะครับ และข้างล่างสุดนะครับจะเป็นมาตรวัดแสงนะครับ ในส่วนของการใส่ฟิล์มนะครับ ให้เปิดฝาหลังแล้วก็นำฟิล์มที่เราจะใช้นะครับ ใส่ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ดึงหางฟิล์มนะครับ ให้เกี่ยวกับหนามเตย ปิดฝาแล้วก็ถ่ายได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะออกไปถ่ายรูปกันนะครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ โดยอยู่กับเพื่อนผมแอนและฟุกนะครับ ซึ่งวันนี้เขาสองคนจะเป็นแบบให้ผมนะครับ ฟิล์มที่เราใช้ในวันนี้นะครับ จะเป็นฟิล์มฟูจิเจแปน100นะครับ แบบ36 รูปนะครับ ราคา 280 บาท เมื่อใส่ฟิล์มแล้วนะครับ ให้เลือกหมุนไปที่โหมดใดก็ได้นะครับ ก็ทำการกรอฟิล์มอัตโนมัตินะครับ ในการถ่ายฟิล์มนะครับ เราต้องรู้จักกันค่า ISO ก่อนนะครับ ค่า ISO หรือค่าความไวแสงนะครับ มันจะมีผลต่อการถ่ายรูปนะครับ โดยยิ่งค่า ISO สูงนั้นเหมาะกับภาพสำหรับตอนกลางคืน หรือภาพที่มีแสงน้อย ส่วน ISO ต่ำอย่าง 100 หรือ 200 นั้นจะเหมาะกับการถ่าย outdoor ส่วน 400 นั้นสามารถยืดหยุ่นได้ทั้ง indoor และ outdoor ครับ สำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นกล้องฟิล์มนะครับ แนะนำให้ใช้โหมด A นะครับ โดยกล้องจะเซตค่า shutter speed ให้อัตโนมัติ โดยค่า A นะครับ ยิ่งต่ำเท่าไหร่อย่างเช่นf 3.5 นะครับ จะยิ่งเบลอหลังมากเท่านั้น ส่วน f ประมาณ 16 หรือ22 นะครับ เหมาะสำหรับการถ่ายวิวเป็นหลักนะครับ 3 2 1 กล้องนี้นะครับมีฟังก์ชันอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ คือฟังก์ชันถ่ายซ้อนนะครับ โดยการถ่ายซ้อนนะครับควรถ่าย โดยให้แสงนะครับพาดตัวแบบก่อนนะครับ แล้วค่อยถ่ายย้อนแสงเพื่อให้เงาที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นภาพซ้อนขึ้นมานะครับ โดยวิธีการถ่ายภาพซ้อนของกล้อง Canon eos 300 นะครับ ให้กดที่ปุ่มฟังก์ชันนะครับ กดไป2ครั้งจนถึงสัญลักษณ์ที่มีภาพซ้อนกัน2อันนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ให้เลือกจำนวนที่ซ้อนครับ ว่าจะซ้อน 2 3 4 5 6 ก็ได้นะครับ เมื่อเราถ่ายรูปจนหมดแล้วนะครับ กล้องจะทำการกรอฟิล์มอัตโนมัติ ฟิล์มต่อไปที่เราจะใช้นะครับ คือ Space Cat 400 เป็น Limited Film ซึ่งเมื่อกล้องกรอฟิล์มเรียบร้อยนะครับ เราก็ดึงออกมาได้เลย แล้วก็ใส่ฟิล์มใหม่ได้เลยนะครับ 2 1ว่าเหมือนกัปตันอเมริกาเวอร์ชันแก่
When I was young,
3 2
I played for fun, made up the words,
1 ลองนี้ลองหันขา
nobody heard. But now I see
แบบนั้นหันหน้าไปทางนี้
all eyes on me, and suddenly
3 2 1
I'm in a dream. I got a feeling now. Everything's right somehow. Here I am, being who I want, giving what I got, never a doubt now.
3 2 หลายคนคงสงสัยนะครับว่าถ่ายภาพฟิล์มเสร็จแล้วทำยังไงถึงจะเอาภาพอัพขึ้นโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่ร้าน Deepfotohouse นะ นอกจากที่ Deepfotohouse จะมีบริการล้างและสแกนฟิล์มนะครับ ที่นี่ยังมีการขายกล้องฟิล์มและฟิล์มถ่ายภาพด้วยนะครับ ขั้นตอนการล้างฟิล์มนะครับ โดยเขาจะเอาหัวฟิล์มนะ ไปติดกับแผ่น reader นะครับ โดยเขาจะใช้กรรไกรถูเพื่อไล่อากาศออกเพื่อไม่ให้มันหลุด หลังจากนั้นนะครับ ก็จะนำแผ่น reader นี้ไปใส่ไว้ในเครื่องล้างนะครับ โดยจะใช้เวลาประมาณ 8-10 นาที หลังจากฟิล์มล้างเสร็จแล้วนะครับ เราจะนำฟิล์มนี้ไปผ่านเครื่องสแกนอีกทีนึงนะครับ ซึ่งจะใช้เวลาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะได้ไฟล์ภาพมานะครับ โดยทางร้านจะส่งไฟล์ภาพในอีเมล โดยเป็นไฟล์ขนาดประมาณ 8 ล้านพิกเซลนะครับ ซึ่งเราสามารถไปอัพขึ้นใน IG หรือ Facebook หรือเอาไปปริ้นรูปขนาดเล็กได้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับคลิปสอนใช้กล้อง Canon EOS แบบคร่าวๆนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับ สามารถติดตามผลงานอื่นๆของภาพฟิล์มของผมนะครับ ได้ที่ Free Time with Film นะครับ ขอบคุณครับ
Out now, here I go, burning like a spark, light up the dark again. Here I am, being who I want, yeah.